ค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันทำงานวันสุดท้ายแล้วเย้ๆเดี๋ยววันนี้นะคะ วันจะทำงานถึงบ่ายสองนะคะ แล้วก็เตรียมกลับไปจัดกระเป๋า กระเป๋าก็ จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มีถือไป2ใบนะคะ น้ำหนักได้30โลนะคะ บวก ไม่ใช่บวกสิ กระเป๋าเราได้30โลก็จริง แต่เราต้องหัก ความหนาของกระเป๋าเราด้วยนะคะ ความหนาของกระเป๋าเราอย่างน้อยๆก็ ไซส์ใหญ่ก็อย่างน้อยๆก็3หรือ4โล จาก30โลเราก็จะเหลือประมาณวันตีให้ซะ25โลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ มีช็อกโกแลต มีของ มีอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เหลือแต่คุณสามีดิฉันจะไปซื้อ ปลาแซลมอน ลมควันนะคะ ก็ น่าจะเสร็จ แล้วก็พรุ่งนี้วันจะเดินทางช่วง 9โมงครึ่งนะคะ 9โมงครึ่งออกจากบ้านนะคะ รอบนี้วันไม่ขับรถประกันไปเองนะคะ รอบนี้เรานั่งรถบัสไป เพราะเนื่องจาก ช่วงนี้น้ำมันแพง แล้วก็ค่าจอดรถที่เราจะไปฝากรถไว้ตรงข้างสนามบินน่ะ ช่วงที่เราอยู่ไทยอ่ะ ค่าฝากก็1,000โครนแล้วนะคะ แล้วก็บวกค่าน้ำมันที่เราขับไป แล้วก็ค่าทางค่าอะไร อย่างน้อยๆก็เกือบเกือบ 2,000 โครนแน่นอน ก็เลยตัดปัญหาด้วยการเราซื้อตั๋ว รถบัสนะคะ ซื้อตั๋วรถบัสเราซื้อล่วงหน้าตั๋วก็ถูกนะคะ ก็ถัวเฉลี่ยคือถ้าขับรถไปเอง บวกค่าทางค่าอะไรไปอย่างน้อยๆเราก็ต้องจ่ายเกือบ 2,000 โครน แต่ถ้าเรานั่งรถบัสไปเองก็คือเราอาจจะเรียกแท็กซี่ ไม่ใช่อาจจะเราเรียกแท็กซี่มารับเราจากบ้าน ไป ที่ขึ้นรถนะคะ ก็ค่าแท็กซี่บวกรถบัสก็น่าจะไม่ถึง 900 โครนค่ะ ก็ประหยัดไปแล้วตั๋วบังเอิญเราซื้อล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ จากปกติราคามันน่าจะต้องเกือบ 800 กว่าโครน ก็เหลืออยู่ 600 กว่าโครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดกันไปก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ
นะคะ แกงเห็ดที่ดิฉันซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่งเอามากิน โอ้ยไม่อยากจะบอกกลิ่นแบบว่า รบกวนมากมายนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันขอเบรกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าเราไปไหนต่อวันนี้
มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็
จบเบรกกันไปแล้วนะคะ นี่เราก็เข้ามาทำต่ออีกหนึ่งห้องนะคะ ก็ วันนี้ก็ยังทำงานวนไป เดี๋ยวทำงานอีกสัก อีกกี่ชั่วโมงอันนี้เพิ่งจะเที่ยง ก็ทำงานกับดิฉันวนไปนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพอวันเลิกงานบ่ายสองก็จะไปเก็บกระเป๋านะคะ ก็จะไปเก็บรายละเอียดต่างๆว่า ต้องเอาอะไรไปบ้าง ต้องแยกกระเป๋าระหว่าง คือมันจะมีกระเป๋า2ใบนะคะ ใบหนึ่งคือโหลดลงเครื่องโหลดลงใต้เครื่องกับอีกใบหนึ่งอ่ะถือขึ้นไปบนเครื่องด้วยกันนะคะ แต่รอบนี้วันจะไม่เอาใบที่วันถือขึ้นเครื่องไปด้วย เพราะเนื่องจากว่าวันอ่ะจะไปเอากระเป๋า ที่บ้านพี่สาววันมาใช้นะคะ เดี๋ยววันจะรีวิวให้ทุกคนดูกระเป๋าล็อตนี้ไซส์ 32 กับไซส์ 20 ที่วันจะถือขึ้นเครื่องนะคะ สรุปวันก็จะถือเป้ไปใบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าเปลี่ยนสำหรับไปเปลี่ยน 1 ชุดในกรณีพอเราถึงดูไบแล้วถ้าร้อนถ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเราอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้กลับบ้านแล้วเดี๋ยววันจะไปให้ทุกคนดูว่าเราจัดกระเป๋ายังไง มีเพื่อนฝากของไป2กัน 2-3 ชิ้นที่ไปฝากให้คนที่บ้านเขาเราก็จะไปส่งให้เพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูรอบเย็นนะคะที่พอถึงบ้านแล้ว ว่าจะ ได้ทำอะไรอีกบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แค่รอเวลาเลิกงานนะคะ วันนี้เราคุยกับเพื่อนๆที่ทำงานทุกคนจะเตือนเราทุกคนเลยว่าอย่าลืมพาสปอร์ต เพราะว่าวันเคยไปทำพาสปอร์ตหายที่ตุรกีนะคะ ถ้าใครตามวันมาทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เพื่อนๆที่ทำในที่ทำงานก็เลยเตือนเราว่าห้ามลืมพาสปอร์ตอีกนะคะ อันนี้เป็นการไปเที่ยวครั้งแรกหลังจากที่พาสปอร์ตวันหายนะคะทุกคน เป็นการเดินทางครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพอกลับบ้าน นี่บ่ายสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลิกงานแล้วก็เดี๋ยววันจะพาไปดูการจัดกระเป๋าของวันจัดยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ของได้ครบหรือยังวันเอาอะไรไปบ้างทำไมถึงไม่ขนของส่วนตัวไปเลยก็คือ เนื่องจากวันจะไปขนของที่บ้านมาใช้นะคะ รอบนี้ก็จะไม่ขนอะไร เอาไปแต่ชุดเครื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นครีมเคลิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นจะไม่เอาอะไรไปเลย เพราะว่าเดี๋ยววันจะไปเอาทางนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันถึงบ้านแล้วเดี๋ยววันจะให้ทุกคนดูนะคะว่าเราจัดกระเป๋าไปถึงไหนแล้วว่าและจะต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มใส่บ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะทุกคน บ๊ายบาย ของคุณสามีใบนี้นะคะ นี่ของข้าพเจ้านี่นะคะ ก็จะมีรายการคนฝากของไป ส่งกันด้วยนิดๆหน่อยๆมีเพื่อน2คนฝากส่งมีน้องๆฝากส่งของไปให้ครอบครัวเขาที่ไทยกันนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าวันไม่ได้เอาของไปเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยพอได้อยู่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเป้ที่วันจะเอาไป นะฮะแล้วก็อันนี้เอกสารสำหรับการเดินทาง แล้วก็นี่ กระเป๋าใส่พาสปอร์ตวันนี้เพื่อนๆแซวดิฉันนี่ไงสาวๆแซวดิฉันว่าอย่าทำพาสปอร์ตหายอีกนะเพราะวันเคยไปมีปัญหาทำพาสปอร์ตหายนะรอบนี้ก็เลยแยกพาสปอร์ตต่างหากเอกสารที่สำหรับจะยื่นกับ เจ้าหน้าที่ก็ต่างหากนะคะไม่ใส่รวมกันเพื่อเราจะได้ไม่เป็นปัญหาโลกแตกนะคะ แล้วก็นี่ของที่น้องอีกคนนึงจะฝากไปให้ครอบครัวนี่นะคะก็เดี๋ยวจะไอ้นี่ให้เขา จะส่งให้เขานะคะก็นี่แหละค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเสร็จเรื่องกระเป๋าก็เหลือแค่ อุปกรณ์สำหรับตัวเองครีมเคลิมนู่นนี่นั่นแล้วก็อุปกรณ์สำหรับชาร์จ เครื่องทั้งหลายแหล่นะคะก็จะมีโทรศัพท์มีโน้ตบุ๊กนะคะก็น่าจะได้เอาโน้ตบุ๊กไป2ทั้งคู่เลย เนี่ยค่ะก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรฉุกเฉินนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้วันก็จะมาจบกันด้วย การเก็บกระเป๋านู่นนี่แต่จริงๆวันอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าจะให้ดีอ่ะเราควรจะต้องมีกระเป๋า เหมือนมี วันอะสั่งไว้แล้วปกติจริงๆมันจะต้องมีแต่ทีเนี้ยวันลืม แต่ว่าสั่งใน เน็ตไว้แล้วเรียบร้อยมันก็จะคือมันจะเป็นกระเป๋าแยกเป็นกระเป๋าเล็กๆๆๆๆนะคะก็คือเราจะเอาเสื้อผ้ายัดใส่ไปในนั้นได้แล้วเวลานั้นอ่ะมันจะดูเป็นระเบียบมากกว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นระเบียบแต่ว่าก็แก้ขัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนขากลับเรามาลุ้นกันค่ะว่า มันจะเป็นยังไง น้ำหนักจะอะไรแค่ไหนนะคะทุกคนก็ยังไงวันนี้วันขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุก ไลค์วันขอบคุณทุก Subscribe วันขอบคุณทุกแชร์วันฝากกดไลค์กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของวันด้วยนะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติและยังไงเรามาเจอกันพรุ่งนี้ว่า วันจะสามารถมีคลิปสั้นให้ทุกคนได้ไหมถ้ามีคลิปสั้นเราคงจะ ได้คุยกันนะคะแล้วก็จะพยายาม พาทุกคนไปดูที่ใน มุมต่างๆในสนามบิน ที่ดูไบนะคะ ใน duty free หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันจะพาทุกคนไปดูนะคะ และหวังว่าวันจะถ่ายได้เนาะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้เราลากันไปด้วยการรกมากนะคะคุณรกมากรกมากมายนะคะ นี่นะคะ ของคุณสามีดิฉันจัดเสร็จแล้ว อันนี้กระเป๋ากล้องของดิฉันนะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget.